5. ปิลินทวัจฉเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระปิลินทวัจฉเถระ พระปิลินทวัจฉเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 55 เมื่อพระผู้มีพระภาคพระนามว่าสุเมธะ ผู้ทรงเป็นที่พึ่งของสัตว์โลก ทรงเป็นบุคคลผู้เลิศ เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใส มีใจยินดี ได้ทำการบูชาพระสถูป 56 ในสมาคมนั้น พระขีณาสพเหล่าใดผู้ได้อภิญญาหก มีฤทธิ์มาก ข้าพเจ้าได้นิมนต์พระขีณาสพเหล่านั้นมา แล้วทำสังฆภัตถวาย ณ สมาคมนั้น 57 ครั้งนั้น มีภิกษุอุปถากของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าสุเมธะ ภิกษุนั้นก็มีนามว่าสุเมธะ ได้อนุโมทนาในครั้งนั้น 58 ด้วยจิตที่เลื่อมใสนั้น ข้าพเจ้าได้เกิดในวิมาน นางอัปสร 86,000 นางรื่นรมกับข้าพเจ้า 59 นางอัปสรเหล่านั้นประพฤติตามความต้องการของข้าพเจ้าทุกอย่าง ในทุกสมัย ข้าพเจ้าก็ได้ปกครองเทวดาเหล่าอื่น นี้เป็นผลแห่งบุญกรรม 60 ในกัปที่ 25 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าวรุณะ มีโภชนาหารสะอาดในครั้งนั้น 61 มนุษย์เหล่านั้นไม่ต้องหว่านพืช ไม่ต้องนำไถไปนา บริโภคข้าวสาลีที่ไม่ต้องหุงด้วยฟืน 62 ข้าพเจ้าครั้นครองราชสมบัติในอัตภาพนั้น ได้ไปเกิดเป็นเทวดาอีก แม้ในครั้งนั้นโภคสมบัติเช่นนี้ก็ได้บังเกิดแก่ข้าพเจ้า 62 สัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นมิตรหรือไม่ใช่มิตร ย่อมไม่เบียดเบียนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นที่รักของสัตว์ทั้งปวง นี้เป็นผลแห่งบุญกรรม 64 ในกัปที่ 30,000 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายทานไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการไล้ทาของหอม 65 ในภัทรกัปนี้ ข้าพเจ้าได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิหนึ่งชาติ เป็นใหญ่กว่าชน เป็นผู้มีพลานุภาพมาก 66 ข้าพเจ้านั้นตั้งมั่นในศีลห้า ได้พาหมู่ชนจำนวนมากให้ถึงสุคติ ได้เป็นที่รักของเทวดาทั้งหลาย 67 คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระปิลินทวัจฉเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ ปิลินทวัจฉเถราปทานที่5จบ